วินหา จะมาเอง
หลังจากเกิดเหตุคนร้ายลอบวางเพลิงเผาโรงเรียน 6 แห่ง ในพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดงและอำเภอมายอจังหวัดปัตตานี ได้มีการกำหนดให้อำเภอทุ่งยางแดง เป็นอำเภอนำร่องในการขับเคลื่อนการสร้างความเข้มแข็งของกำลังภาคประชาชน โดยมีศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเข้ามามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนทุ่งยางแดงโมเดล และเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ร่วมกันแถลงแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี 2558 และขยายผลทุ่งยางแดงโมเดลสู่พื้นที่อื่นๆอีก 36 อำเภอ
ในส่วนของ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ทางท่านเลขาสบต.และทางท่าน ผู้บัญชาการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่จะร่วมกัน ชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ใต้บัญชาในการที่เราจะร่วมมือกัน รวมทั้งภาคประชาชนในการนำสันติสุขมาสู่ พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สิ่งที่สำคัญก็คือการใช้กำลังของพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมว่าวันนี้ในพื้นที่ของเรา มีความไม่เรียบร้อยอย่างไร มีความไม่สะดวกอย่างไรมีภัย ของประชาชนอย่างไรร่วมกันคิดและร่วมกันกำหนดว่าเราควรจะทำอย่างไร ที่เรียกว่าร่วมทำ ร่วมคิดร่วมทำนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อเป็นแนวทางให้แก่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการอำเภอที่ได้มาร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ ได้นำไปปรับใช้ในแผนรักษาความปลอดภัยให้เหมาะกับสภาพพื้นที่ที่มีความแตกต่างกัน และยังเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับบุคลากรทางการศึกษา ถึงมาตรการที่ทางภาครัฐได้นำมาใช้เพื่อความปลอดภัยของครู นักเรียน และสถานศึกษา
ก็ขอเรียนยืนยันต่อพี่น้องประชาชนตลอดจนครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับว่าหน่วยกำลังไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองทหารตำรวจเรายืนยันที่จะทำทุกอย่างดูแลความปลอดภัยชีวิตของครูทั้งขณะ เดินทางมาโรงเรียนอยู่ในโรงเรียนและก็เดินทางกลับโรงเรียนเรายืนยันว่าเราจะดูแลรักษาชีวิตครูให้ปลอดภัยสูงสุดไม่ให้เกิดเหตุโดยเด็ดขาดครับ
ในเรื่องของแผนทุกแผนนะครับ มันก็ต้องดูในระยะยาวนะครับ ว่าสามารถจะป้องกันนะครับได้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับ วินาทีนี้เราคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ
แผนทุ่งยางแดงโมเดลนี้เป็นหนึ่งกลไกของการแก้ไขปัญหาความไม่สงบที่ได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงของภาครัฐในการร่วมกันทำให้จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดสันติสุข นอกจากนี้ยังต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจและพลังแห่งความสามัคคีของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากกำลังภาคประชาชนผู้เป็นเจ้าของพื้นที่ ที่จะต้องมีความรัก ความหวงแหนบ้านเกิดของตนเอง เป็นกำลังประชาชนที่มีความเข้มแข็ง จนสามารถดูแลตนเองได้ โดยการทำงานร่วมกับภาครัฐ ซึ่งจะช่วยทำให้การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นดำเนินไปได้ด้วยดี และจะทำให้สามารถเอาชนะความพยายามของกลุ่มผู้ไม่หวังดีได้ในที่สุด และนำสันติสุขที่ทุกคนแสวงหากลับคืนสู่พื้นที่นี้ได้ในเร็ววัน ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน